สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หนิงนะคะ วันนี้ก็คงจะมาคุยเรื่องเดิมนะคะ เดี๋ยวหนิงขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ ก็คือว่าเรื่องเดิมเลยนะคะ ก็คือว่าคำถามเดิมๆนะคะ ที่มีลูกค้าใหม่ๆถามมานะคะ เป็นคำถามเดิมที่จะตอบ ก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่า อันนี้คือ อ่า สองขวดนะคะ สองขวดที่หนิงเปิดใช้แล้ว แล้วก็หมดไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะมาเปิดตัวนี้นี่ตัวนี้คือกล่องใหม่เลยนะคะ คือนี่เนาะยังซีลอยู่ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ เป็นกล่องใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันนะ เพราะว่ามีคนถามหนิงเข้ามานี่นะคะ ยังซีลอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวหนิงแกะตรงนี้เลย เราฉีกตรงนี้ก็ได้ ก็คือว่ามีคนถามหนิงมานะคะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูพร้อมๆกัน ก็คือคำถามเดิมอีกแล้วนะคะว่าหนิงใช้จริงหรือเปล่า แล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ ก็คือใช้ตัวนี้แหละค่ะ จริงๆอ่ะเครื่องสำอางมีหลายตัวนะคะ แต่ตอนนี้ปลื้มตัวนี้ คือมันใช้ขวดเดียวแล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะวุ่นวาย ก็เลย ตอนนี้ใช้ต่อเนื่องกันมาสามเดือนแล้ว สามขวด มาประมาณสามขวดนะคะ นี่นะคะ ฟุบๆออกมาแล้วนะคะ เนี่ยคือแกะออกมาใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือนี่นะคะ ขวดจะเป็นแบบนี้เลยแกะออกมานะคะ แล้วก็จะเป็น dropper อย่างนี้นะคะ นี่เนาะ จุ๊บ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 อย่างนี้นะคะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้เห็นหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวนะ อ่า เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ อ่า เขาหยดติ้งติ้งอย่างนี้นะคะ เนื้อไม่ข้นไม่เหลวนะคะ นะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนาะ เนื้อเขาจะไม่ข้นไม่เหลว จริงๆมันเหลวนะ มันก็เหลวแต่มันไม่แบบปู๊ดไปเป็นน้ำนะ มันก็ยังมีความแบบว่า นิดๆหนึบๆนิดๆอะไรเงี้ย คือ คือ คือแบบไม่เหลวไปเป็นน้ำอ่ะ เนาะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นเนาะ สังเกตเห็นกันเนาะ อ่า โอเค ทีนี้เหมือนเดิมนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด นี่คือพอดีว่าหนิงเพิ่ง หนิงเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีเลยนะ หนิงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดหน้านิดนึงก็ได้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จสักพักแล้วนะคะ กว่าจะเป่าผมผมแห้ง ก็คือว่าเราล้างหน้าให้สะอาด อะไรเรียบร้อยหมด เนี่ย แล้วเราก็หยดลงไปที่หน้านะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนหนิงจะให้ดูนิดนึงว่าเนี่ยเนาะ หน้าหนิงจริงๆแล้วเนี่ยคือเพิ่งล้างหน้ามา จริงๆแล้วหนิงจะบอกว่าหนิงอะเป็นคนที่มีกระช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะ จริงๆแต่ก่อนมันไม่มีนะ แต่พอมันขึ้นแบบเหมือนกับหนิงก็คือเลขสี่ต้นๆแล้วเนาะ คือสี่สิบนิดๆ สี่สิบต้นๆ สี่สิบต้นๆอะไรประมาณนี้ มันก็คือเริ่มมีกระ คือไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะคะ แต่คือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยสังเกตเห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆคือมันก็จะมีอ่ะเนี่ยตามอย่างเงี้ยตามอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหมแต่คืออันนี้จริงๆคือมันน่าจะจางลงไปเยอะแล้วอะคือจริงๆอะแต่ก่อนคือล้างหน้าเสร็จเนี่ยจะเห็นเลยนะแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้เข้มอะเนาะมันก็เป็นจุดบางๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอันนี้คือแบบว่าล้างหน้าเสร็จยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะประมาณนี้เนาะนี่เลยจริงๆอะสังเกตดีๆมันก็จะมีจุดดำเล็กๆบ้างปะปลายแต่มันจางลงเยอะแล้วเนาะเพราะว่าหนิงใช้มาสามขวดแล้วอะเนี่ยนะคะทีนี้หนิงก็มีวิธีอย่างนี้นะคะนี่เนาะตัวนี้เลยเราบีบออกมาเอาลงที่หน้าผากเลยนะคะจุ๊บมันลงยังไม่เห็นจุ๊บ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 นี่นะคะอุ้ยเนี่ยแล้วเราก็ทาไปเลยนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าหนิงเป็นคนอ่าหนิงเป็นคนผิวแห้งนะคะหนิงจะแพ้อะไรพวกที่มันเป็นแอลกอฮอล์อยู่แล้วด้วยเนาะแล้วเราก็ทาไปเนื้อมันซึมไวสังเกตไหมคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยคือแบบว่าทาแล้วมันซึมไปเลยนะมันไม่ทิ้งคราบเห็นปะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะมันก็จะซึมไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะทีนี้ส่วนคนที่แบบว่ามีฝ้าเริ่มมีฝ้าหรือว่ากำลังจะมีกำลังมาเริ่มเห็นเป็นจางๆแล้วเนี่ยหนิงว่าควรเริ่มใช้ได้แล้วแหละก็คืออย่างถ้าเป็นหนิงเนาะอย่างโหนกแก้มหนิงเนี่ยจะมีปัญหาหนิงมีปัญหาคือตรงช่วงโหนกแก้มจะมีใช่ไหมมีกระเล็กๆหนิงก็จะย้ำมันเลยย้ำตรงที่มันเป็นจุดเลยค่ะแล้วก็ซ้ำมันเข้าไปเห็นไหมคะบางๆก็พอเนี่ยพอแล้วแค่นี้เลยพอแล้วเนี่ยข้างนี้นะคะตรงไหนที่มันมีอ่ะตรงไหนที่มันเริ่มแบบเหมือนกับมันเริ่มเริ่มจางๆเหมือนกับมันเริ่มก่อขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยลงไปเลยเนี่ยแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่คือไม่เหนียวแห้งแล้วเนี่ยนะคะเห็นไหมคะอ่าสังเกตไหมคะคือทาปุ๊บมันซึมไปเลยนะคะตัวนี้มันจะมีอะบูตินนะคะมันเป็นอะบูตินมีชะเอมเทศมีกีวีสีทองนะคะมันจะช่วยลดไอ้พวกนี้แม่นจางลงดีเลยแหละนะคะได้ผลดีอ๋อลืมไปเดี๋ยวบอกเคล็ดลับเคล็ดลับนะคะมีใครไม่เอ่ยแล้วก็อ๋อเดี๋ยวเวลาทาเสร็จอุ้ยตายนี่นะคะทาคอด้วยลูบขึ้นโอ๊ยลืมไปนะค่อยลูบขึ้นใช่ไหมค่อยลูบขึ้นอย่างนี้ทาคอด้วยนะคะเดี๋ยวหน้าขาวคอดำนะคะส่วนใหญ่คนจะทาแต่หน้าแล้วไม่ทาคอเนาะแล้วก็ไม่ได้ทาคออย่างเดียวนะหนิงจะบอกว่าขอโทษนะคะขออนุญาตนะคะนิดหนึ่งนะคะเพราะหนิงคิดว่าหลายๆคนก็จะมีปัญหามีปัญหานี้อยู่เหมือนกันคือนี่เลยปัญหาใต้วงแขนใช่ไหมคะคือจักแร้บางคนก็คือแบบจักแร้จะดำอันนี้คือหนิงใช้มาพร้อมๆกับที่หนิงทาหน้านะคือเกือบสามเดือนแล้ว เนี่ยจริงๆจักแร้หนิงก็ดำเหมือนกันนะ อันนี้ยกให้ดูนิดนึง เห็นไหมอ่ะ เห็นอยู่เนาะ ก็คืออย่างนี้เลย ถ้าเป็นจักแร้เนาะหนิงจะหยดใส่มืออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หยดอย่างนี้เลยสักสองหยดอย่างเงี้ย แล้วหนิงก็จะทำอย่างนี้นะคะ ปูน เรียบร้อยแห้งเลยเห็นปะคะ นะ หนิงว่ามันขาวขึ้นอ่ะ ไหมอะฮะ มันขาวขึ้นนะหนิงว่าคือแนะนำแบบว่าจริงๆอะคือตัวนี้มันใช้ทา มันใช้ทาหน้าแหละ แต่หนิงอะ เอามาใช้แบบว่าสารพัดประโยชน์เนาะ เป็นสิวก็ทา เนี่ยทาข้างนี้ด้วย สองหยดพอ สองหยดนะ สองหยดพอแล้ว นะคะ นี่เลย แล้วก็ทา ปูดปูด คือจริงๆอ่ะ อ่า เซรั่มตัวนี้เขาไว้ทาเฉพาะกลางคืนนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เขาไว้ทากลางคืน แต่หนิงเนี่ยสำหรับหนิงเนาะ ถ้าเป็นจักแร้เนี่ยคือมันอยู่ข้างในอยู่แล้วอะ แล้วมันไม่เหนียวอะ มันไม่เหนียวมันแห้งแล้วเนี่ยเรียบร้อยหมดเลย ก็คืออาบน้ำเสร็จเราก็ทาเลยค่ะ ตอนเช้า แล้วก็ใส่เสื้อไปเลย แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะจักแร้อย่างเดียวนะ อ่า ใครที่ ง่ามขา นะคะ ง่ามขาใครคล้ำ หรือว่าใครที่ เคยไหมที่แบบว่าเป็นสิวอะ เป็นสิวอยู่ตามง่ามขา อยู่แบบตรงก้นอะไรเงี้ย เป็นสิวสิวหัวช้างเป็นฝีอะไรเงี้ย เคยป่ะ คือหนิงอะเคยนะ จริงๆไม่อายเลย แต่ว่า หนิงเอาตัวเนี้ยทา ก็คือพอมันเป็นเราก็เริ่มทา แล้วมันก็ไม่ดำ คือมันไม่ทิ้งรอยดำมาง่ามของง่ามขาอะไรเงี้ยทาไปอะค่ะ อันนี้คือโชว์ โชว์ให้ดูไม่ได้เนาะ ต้องไปใช้กันเองนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็คือทาหน้าเสร็จเราก็จักแร้นิดนึงสองข้างอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็ใต้ราว เขาเรียกอะไรอะ ภาษาเราก็คือ เขาเรียกอะไร ใต้ราวนมปะ ใต้ราวนมสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ใส่ชุดชั้นในเป็นโครง นะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ เคยสังเกตไหมว่าใต้ราวนมเราเนี่ย บางคนที่เขาใส่ชุดชั้นในเป็นโครงเนี่ยบางทีมันจะคล้ำนะ บางคนเขาก็จะคล้ำ หนิงก็จะบอกว่าหนิงมีลูกค้าที่ก็คือคุยกันอย่างเงี้ยแหละ คุยกันเล่นๆวันนี้เอ้ยหนิงทาจักแร้นะ หนิงเอามาทาตัวนู่นนี่นั่น เขาก็เลยบอกเออ เขาก็เอามาทาละใต้ราวนมดู ปรากฏว่าเออมันดี คือเหมือนกับว่ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันไม่คล้ำอ่ะ เออ เหมือนผิวมันใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้ อันนี้ต้องไปลองกันเองนะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ วันละครั้งก่อนนอนนะคะ จุดที่เป็นกระหรือฝ้าให้ย้ำโบกๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทาเสร็จก็จะแห้งไปเลยแบบนี้ มีกลิ่นอ่อนๆ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครใช้แล้วยังไงก็มารีวิวให้หนิงฟังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ